มือนก้นทางเหลือทาง
สวัสดีท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เข้ามาดู คู่นี้เป็นการไลฟ์สดตะกร้อสามสามนะครับ ระหว่างพานเพชร พบกับน้องเปรม พระอินทร์ ฝั่งพานเพชรก็จะมีเจ้าออฟเจ้าซาไกแล้วก็เจ้าหลอน ฝั่งทาง รวมเปรมกับพระอินทร์ก็จะมีพี่ชาตินะฮะมีเจ้าฟาร์มมีเล็ก ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับ ชิงกันที่ สองพัน บาทครับ เอารถสู้ๆเอารถ กลัวในกลัวในเกมดีกว่า
มึงบอกเรารู้เรื่อง
สองร้อยอ่ะโยนเลย
ออกมันมาสองมาแต่ว่ากับเราอีกร้อยนะ จับมาผมมาสองร้อยมึงก็จับเพื่อนแม่ สองร้อยสองร้อยยอครับ
โอเคได้เล่น
มันอีเมาเว้ากัน
ตอนนี้กำลังเสี่ยงแดนอยู่นะเสี่ยงทายอยู่ เอ้ย
เดี๋ยวจบเกมเข้ามาเอา
อ้าวเป็นฝั่งออฟได้เสิร์ฟก่อนนะครับ สิบสามแต้มไม่มีดิว เอา ศูนย์ศูนย์ครับออฟเสิร์ฟไปพิชาติเด้งได้ เล็กชงล้นมาแล้วซาไกเปิดออฟชงซาไกตามไปทืบลูกนี้เป็นแต้มของออฟหลอนซาไก สิบสามแต้มไม่มีดิวเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อก ด้านไกลกล้องนี่จะมีเจ้าออฟเจ้าซาไกเจ้าหลอน ฝั่งด้านโน้นจะมีพิชาติมีเจ้าฟาร์มมีเล็กนะฮะ
เย็น มันต้องกล้าเปิดได้โดดดอก
ไว้เขารถไฟ ว่ามันมันเป็นรถมูเฮาวะล่ะไปบอกเขาก็มาตีเอาใช่ไหมรถมูเฮา อ้าว หนึ่งศูนย์ครับออฟได้เสิร์ฟ ออฟเบี่ยงไปพิชาติเด้งได้เล็กชงเข้ามาให้เจ้าฟาร์มฟาร์มเตะดีเปลี่ยนทรง สิบสามแต้มไม่มีดิวครับเสิร์ฟฟรี
เขาไม่ได้ปวดเบียร์เจ้าเด้อหนะ
ศูนย์ต่อหนึ่ง เจ้าเล็กได้เสิร์ฟเบี่ยงไปเจ้ากะเปิดหัวได้หลอนชงเข้าไปไกลไปแล้วโอ้โหเจ้ากะยังเตะดี ซาไกนะเจ้ากะนี่ฉายาซาไก
ปาดเนาะ เขาตะกร้อปาด ที่นู่นยังมาอยู่แต่ป่วย เขาตะกร้อปาด
หนึ่งศูนย์ออฟได้เสิร์ฟ ออฟเหวี่ยงไปเล็กเปิดหัว ชงขวาเข้ามาให้เจ้าฟาร์มเจ้าฟาร์มแก้ไขเอาอ้าว เจ้าฟาร์มแก้ไขหัวครับมาโดนต่อครับตำต่อซาไก่เด้งข้ามไปลูกนี้ไม่มีใครมารับครับเป็นแต้มฮะ
โอ้แต่ร้องเพลงฝรั่งเลยนะทำไปเล่นไป
สองศูนย์นำริ้วครับเจ้าออฟ
บักซาไก่ห้องเพลงฝรั่งแม่แต่ว่าอันบักอัน
สองศูนย์
ฟังเพลงหมอลำ
ออฟเบี่ยงไปพิชาติเด้งได้
ตาบ่ได้เลยเลยบัก
ชงขึ้นมาเจ้าฟาร์มเตะดี
พระเอกหนังหมายหน้าตา
เปลี่ยนทรง
แดกเสือกับไปเมารู้เรื่องกัน
อู้ไปหานางอยู่บน ไม้นอนป่ะ
สวยครับ เดี๋ยวอ่างให้จังเลยเสือเสือแย่มเลยแย่มนั่นโลดเดี๋ยวอ่างให้จัง
ทักทายทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับโชกุน เข้าชิงยัง เอาเล็กได้เสิร์ฟครับศูนย์สองเล็กเวียงมาที่ซาไกเปิดหัวได้ หลอนชง ซาไกโอ้ยลูกนี้ชงห่างครับเจ้าซาไกเตะไม่ข้าม ชงให้ตีนก็ห่างครับชงให้หัวก็ห่างครับเจ้าหลอน หนึ่งต่อสอง เล็กเวียงมาที่ซาไกเปิดหัวหลอนโอ้โหไปไหนก็ไม่รู้
ยัดหนัง ยัดใส่หัวกูแท้ลูกหน้ามา
ออกมายืนกลาง
เสมอดี
พรุ่งนี้ชิงที่หนึ่งในสายอ้าวดีใจด้วยขอให้ชนะนะฮะโชกุนนะ เป็นกำลังใจฮะโชกุน สองเท่าครับเล็กได้เสิร์ฟ เบี่ยงมาที่ซาไกโอ้โหลูกนี้ มาที่สายสุดนะครับลูกนี้ไม่ข้ามครับเปลี่ยนส่ง สวัสดีวิเชียน รัฐนีเจ้าเชียนตลาดไทยนะพี่อ้วนมาแล้วเชียนไม่มาสองเท่าเสิร์ฟไป พิชาติเด้งได้เล็กชงขึ้นมาเจ้าฟาร์มเตะดี เปลี่ยนทรง สามแต้มไม่มีดิวครับ สองเท่ากันตอนนี้ เดี๋ยว เล็กได้เสิร์ฟสองเท่ากัน เบี่ยงมาไม่ข้าม เปลี่ยนทรงฮะเป็นออฟได้ส่งครับ สองเท่ากัน ออฟเบี่ยงไปไหนครับลูกนี้ ออฟเล็งไปที่พิชาติเอาเด้งขวาได้ เล็กชงขึ้นมาโอ้ยเจ้าฟาร์มขึ้นปาดได้ดีครับลูกนี้ เปลี่ยนทรง
ทำไมมึงไปไหนมากมากนอนมาบ่เนี่ย
แต้มสองเท่ากัน ออฟเด้งโอ้ล้อฟรีครับลูกนี้ โอ้ยดาบสองฮะ ลูกแรกล้นไปแล้วเจ้า ซาไก่ตามเล่นไม่ได้ครับแต่ลูกนี้ขึ้นทื่อให้สวยๆฮะเปลี่ยนทรง แต้มสองเท่ากัน ออฟได้เสิร์ฟ ออฟตัดไปที่เจ้าฟาร์มเปิดหัวได้เล็กชงขึ้นมาเจ้าฟาร์มเตะดี สองสองเอาพิชาติขอเสิร์ฟบ้างโอ้โหตัดมาออฟเปิดชักมาหน่อยดึงไปหน้าเน็ตได้ เจ้ากะปาดเอาติดเกลียวเอายังอยู่ไหมโอ้ย ลูกนี้ตำต่อครับ ปาดได้ดีแต่ตำต่อครับเด้งกลับมาลูกนี้เป็นแต้มของฝั่งพิชาติครับ สามสองพี่ชาติเบี่ยงมาที่เจ้าออฟโอ้โหลูกนี้สองแต้มซ้อนครับ พิชาติเสิร์ฟดีครับ มันจะก้มอย่างมานานเขาว่ามีลูกหยอดยืนเงาๆนะเขาลูกหยอดเขาว่ามี เบิ้งแน่ลูกหยอดเขาว่ามียืนเงาๆ ออฟเปิดได้ครับชงเข้าไป ซาไกเตะไม่ข้าม กระดันแน่ตะกร้อบอกหลอน โอ้โหพิชาติมาเสิร์ฟนี่สามแต้มรวดครับห้าสอง เบี่ยงมาซาไกเปิดหัวได้ออฟชง ตามไปคืบล็อกนี้ล็อกดีครับเปลี่ยนทรง สองต่อห้า ออฟได้เสิร์ฟเบี่ยงไปพิชาติเด้งได้ล้นมาแล้วซาไกเปิดได้ออฟชง ซาไก ลูกนี้ไม่เหลือครับ ใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์ครับเจ้าซาไก จอจอสูงสูงเน่งๆนี่ไม่เหลือครับ ล้นไปสักขายังตามไม่ได้นะเจ้าซาไก ขยับมาเป็นสามต่อห้า ออฟได้เสิร์ฟตัดไปเจ้าฟาร์มเปิดหัวเล็กชงเข้ามาล้นมาแล้ว ออฟโอ้โหออฟลั่นคืนฮะ เล็กชงมาอีกทีนึงฟาร์มเตะดีเอาติดเกี่ยวเจ้าออฟชงขึ้นไปไหม ซาไกทืบโอ้โหลูกนี้ โอ้โหถ้าไม่แต้มนี่น่าเสียดายมากนะฮะเขาล้นมาแล้วเจ้าออฟนี่ยังล้นคืนให้ โชคดีที่ดาบสองชงให้เจ้าซาไกได้ครับ เป็นแต้มครับไล่มาสี่ต่อห้า สิบสามแต้มไม่มีดิวสี่ต่อห้า ออฟได้เสิร์ฟ ออฟเบี่ยงยาวไว้โอ้โหลูกนี้ สามเหลี่ยมด้านหลังฮะ เอาหมายเดียวขึ้นมาห้าเท่ากัน ออฟได้เสิร์ฟ ออฟเบี่ยงไปที่เจ้าฟาร์มเปิดหัวเปิดไม่ออกต้องเล่นเองครับดึงมาปาดเอาติดเข่าเจ้าออฟ ชงขึ้นไปซาไกทำยังไงตามไปทืบ จอจอเน่งเน่งไม่น่าไม่เหลือ เจ้าซาไกนี่ สูงยาวใหญ่ฮะ โดนไปสักขายังตามได้นะ ถ้าเล่นจ่อๆนี่รับยากครับ เอาไล่แซงมาแล้วหกต่อห้าออฟได้เสิร์ฟ ออฟเบี่ยงไปพี่ชาติเด้งได้อ้าวลูกนี้ พี่ชาติเปิดเสียครับ อาแต้มเป็นรองเป็นสิทธิ์เลือกได้นะครับเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแดนสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ แต้มเป็นรองขอเปลี่ยนแดนครับ โอ้โหเจ้าออฟเสิร์ฟไม้เดียวแซงนะฮะ พี่ชาติเสิร์ฟไม้เดียวก็แซงไปสามแต้ม ไอ้เจ้าออฟจากเป็นรองอยู่สามแต้มขึ้นขึ้นมาแซงเป็นสองแต้มมันเจ็ดต่อห้าครับตอนนี้ ออฟได้เสิร์ฟครับ ออฟเบี่ยงมาที่เจ้าฟาร์มเปิดหัวได้เล็กชงเข้าไปเจ้าฟาร์มเตะโอ้โห เตะดีลูกนี้ เปลี่ยนทรง
ไหมโอ้ยสองแต้มเองพี่เล็ก
สิบสามแต้มไม่มีดิว ห้าต่อเจ็ด เล็กได้เสิร์ฟ เล็กเบี่ยงไป ออกครับยาวไปลูกนี้ นาวิกโยธินเพชรนครเสิร์ฟดีเสิร์ฟดีเอา ออฟนะออฟออฟเสิร์ฟดีใช่ไหม เจ็ดห้าครับออฟได้เสิร์ฟครับ ออฟเคาะเบาๆเอ้าเจ้าฟาร์มเปนิดนึงเอาเล็กยังดึงได้ห่างไปหน่อยฟาร์มแก้ไขเอาติดเกี่ยวเจ้าออฟ หลอนชงขึ้นมา ไกลไปหน่อยโอ้ย ไกลแล้วก็เตี้ยนะฮะลูกนี้ เจ้าหลอนนี่ชักตั้งแต่เกมชงหัวแล้วนะครับ ชงสั้นชงยาวตลอดเนี่ยเจ้าหลอน ห้าต่อเจ็ดพี่ชาติเสิร์ฟเบี่ยงไปหลอนเปิดหัว ออฟชง ทืบจอจอ โอ้โหลูกนี้ เจ้าซาไกยืน เสิร์ฟหน้าเน็ตครับลูกนี้ เจ็ดต่อห้าออฟได้เสิร์ฟ ออฟเบี่ยงมาอ้าวเป็นลูกเอสของเจ้าออฟครับ เจ้าฟาร์มเปิดแปรเข้าลำตัวครับลูกนี้ ขยับหนีไปอีกหนึ่งแต้มครับเป็นแปดต่อห้าครับ จากเกมเสิร์ฟของเจ้าออฟ ออฟได้เสิร์ฟแปดต่อห้า เจ้าออฟเบี่ยงมาที่เจ้าฟาร์มเปิดหัวได้เล็กชง เจ้าฟาร์มเตะเอาติด ดึงมาได้ไหมดึงมาได้หน้านี้หล่นมาแล้วเจ้าฟาร์มเด้งมา เล็กชง เตะดอกสองเอาติดเกี่ยวโอ้ยไม่อยู่ครับ โอ้โหดาบสองเจ้าฟาร์ม ดาบแรกไปติดเกี่ยวนะ ดาบสองก็เกี่ยวแต่เกี่ยวไม่อยู่ครับ ใช่ครับ แมนอยู่เสิร์ฟดีอยู่ครับบางนั้น เกือบแซงเขาแล้ว ห้าต่อแปดเล็กได้เสิร์ฟ สิบสามแต้มไม่มีดิวครับ เล็กตัดไปเบาๆออฟโอ้ยเจ้าออฟชักครับลูกนี้ ลูกนี้เคาะเข้าร่องกลางเบาๆครับ เจ้าออฟชักครับ ชักแบบตามเล่นไม่ได้ครับลูกนี้ น่าเสียดายครับเสียแต้มง่ายครับ หก ต่อแปด เล็กได้เสิร์ฟ เปี่ยงไปโอ้ยติดขอบขาวครับลูกนี้ มาราธอนทำงานได้ดี
เออมึงก็จกไปขวดนึง เอาเปิดใส่กันเอา ขวดนี้ก็เอามันมาเอาขวด
แปดต่อหกครับออฟได้เสิร์ฟ ออฟเบี่ยงมาเจ้าฟาร์มเปิดหัวเล็กตามมาชงเจ้าฟาร์มเตะดี เปลี่ยนทรง คู่ขี้สูสีครับหกแปดพี่ชาติเสิร์ฟ โอ้ยยาวไปครับลูกนี้ เปลี่ยนทรง ตามแปดต่อหกออฟได้เสิร์ฟ ออฟโอ้ยลูกนี้เจ้าออฟเสิร์ฟไม่ข้าม หกแปดพี่ชาติเคาะไปหลอนเปิดหัวออฟชงซาไกปาดโอ้ซาไกปาดดี เปลี่ยนทรง สวัสดีเจ้าทูนโพสีคือว่ามาเนี่ยคือว่ามาเนี่ยเขาเตะกันอยู่สนามอยู่คือไปเห็นเลย บ่ท่านเลิกงานบ่ แปดต่อหกครับออฟได้เสิร์ฟครับ เจ้าออฟเบี่ยงมาที่เจ้าฟาร์มเปิดหัว เล็กชงเข้าไปเจ้าฟาร์มม้วนหาง เตะดีเปลี่ยนทรง
มันใช่เขาเป็นว่าเขาเอาสิบหาย่างไป
หกต่อแปด เสิร์ฟไปเจ้าเล็ก เสิร์ฟเบี่ยงมาที่เจ้าซาไกเปิดหัวได้หลอนตามมาชงไปไหนก็ไม่รู้โอ้โหเจ้าซาไกโชคดีที่ขายาวครับ ยืนยืนหันหน้าให้เจ้าหลอนชงเข้าเสาครับ เจ้า ซาไกต้องพลิกตัวกลับมาใช้หลังเท้าเขี่ยให้ฮะลูกนี้ แปดต่อหกออฟได้เสิร์ฟ ออฟเบี่ยงมาที่เจ้าฟาร์มเปิด เล็กชง เตะตีโอ้ย
เตะใส่ปากไอ้จังสันบักร้อน ไอ้ปากกูดีว่ะ
เพิ่งเลิกงานอ๋อครับเอาเลิกงานก็แวะมา หกต่อแปด เล็กได้เสิร์ฟเล็กเบี่ยงไป ออกครับลูกนี้ เจ้าออฟเช็คลายดีครับปล่อยออก เจ้าออฟนี่อยู่แปดนานแล้วนะครับ แปดต่อหก ออฟได้เสิร์ฟ ตรงไหนครับเบี่ยงมาที่เจ้าเล็กเปิดหัวเอาเจ้าฟาร์มต้องเล่นเองล้นไปแล้ว หลอนเปิด ออฟชงซาไกตามทืบโอ้โหถ้าชงแบบนี้ไม่มีเหลือครับ ชงข้ามมาสัก คืบหนึ่งนี่ เจ้าซาไกตามทืบนี่ไม่รู้ก็จะเกี่ยวยังไงฮะ เหยียบไม่ได้แรงเหมือนเจ้ายักษ์พม่านะครับแต่มันจะจ่ออย่างเงี้ยขายาวครับ เอาแต้มขยับแล้วครับเก้าต่อหก ออฟเวี่ยงมาที่เจ้าเล็กเปิดได้ชงขึ้นไปเจ้าฟาร์มเตะอ้าว เตะดีครับลูกนี้ เตะลูกนี้แต่ก็เด้งออกด้านหลังนะฮะหลังตาข่ายต้องตามไปเก็บครับ เอาสวัสดีพี่อึ่งนะครับแอนนี่แอนนี่ วันนี้สามสามนะเสิร์ฟฟรีไม่มีบล็อกสิบสามแต้มไม่มีดิว หกต่อเก้าครับเอาเจ้าฟาร์มเขาเสิร์ฟบ้างเบี่ยงไปที่ซาไกเปิดหัวได้ ออบชงขึ้นมาซาไกตามทืบ ชงแบบนี้ไม่มีเหลือครับ ชงให้ล้นมาล้นแหล่ล้นแหล่ไม่ล้นแหล่มาสักคืบหนึ่งเลย ซาไกตามทืบได้สบาย เก้าหกครับ เจ้าออฟได้เสิร์ฟเคาะเบาๆเอาปาล์มยังเปิดได้ชักนิดหน่อยโอ้ยชงไปดี โอ้โหลูกนี้ เปิดเป๋แล้วนะฮะ ตัวเล็กยังดึงมาให้เจ้าฟาร์มเล่นได้ลูกนี้ ล็อกดีเปลี่ยนส่ง สิบสามแต้มไม่มีดิว หกต่อเก้าฟาร์มขอเสิร์ฟอีกครั้งครับ เคาะไปเบาๆโอ้ยลูกนี้ เคาะลงตรงกลางครับ เคาะเบาๆเป็นแต้มครับ นี่นะฮะเบาๆเข้าโรงพยาบาลครับทำไมเคลื่อนเก่าไว้เจ็ดเก้าเคาะไปอีกทีซาไกเปิดได้ออฟชงเข้ามาซาไกทืบเอาติดเกี่ยว เจ้าฟาร์มต้องเล่นเองทืบไปโอ้ยอยู่ไหมเอายังดึงมาได้ ออฟตีหัวติดพิชาติ เล็กชงขึ้นไป เจ้าฟาร์มเตะดีโอ้โห สองแต้มซ้อนครับจากเกมเสิร์ฟของเจ้าฟาร์ม
พี่เอาน้ำมาน้ำมาน้ำมา
ไล่ขึ้นมาแล้วครับ ไล่มาเป็นแปดต่อเก้าครับตอนนี้ สิบสามแต้มไม่มีดิวครับแปดเก้า เจ้าฟาร์มขอเสิร์ฟอีกครั้ง ฟาร์มเคาะไปซาไกเปิดได้ ออฟชงเข้ามา โอ้ ชงห่างครับลูกนี้เจ้าซาไกเหนียวเกินไป ไม่ข้าม แต้มขึ้นมาเท่ากันแล้วครับตอนนี้โอ้โหจากเกมเสิร์ฟของเจ้าฟาร์มฮะ เสิร์ฟเบาๆเข้าโรงพยาบาลจริงๆได้มาสามแต้มครับเจ้าฟาร์ม เก้าเท่าครับตอนนี้ ฟาร์มได้เสิร์ฟเบี่ยงไปหลอนเปิดหัว ออฟดันเข้ามาซาไกทืบ โอ้โห ถ้าชงมาหน้าเน็ตแบบนี้ไม่มีเหลือครับจริงๆฮะถ้าชงห่างในเจ้าซาไกจะเล่นลำบาก โอ้โหจากเก้าหกนะฮะเจ้าฟาร์มเสิร์ฟมาเดียวมาเก้าเท่าครับสิบสามแต้มไม่มีดิว มันก็ลองให้ปากกาเสิร์ฟบ้างกันเลยตัวปากกาก็เสิร์ฟเลยได้ตะกร้อไหม
แม่เข้าแล้วนะอย่าปล่อยนะ
เก้าเท่ากันครับเจ้าออฟได้เสิร์ฟ ออฟเบี่ยงมาเจ้าฟาร์มเปิดหัวเล็กตามชงเอาเจ้าฟาร์มต้อง sunback แล้วครับ sunback ดีโอ้โห ลูกนี้
ฟาร์มไม่เสิร์ฟเหรอหรือพี่เล็กเสิร์ฟ เอาพี่เล็กจัดไป
เก้าเท่ากัน สิบสามแต้มไม่มีดิวครับปลายเกมแล้วตอนนี้เก้าเท่ากัน เจ้าเล็กเสิร์ฟครับเก้าเท่า เล็กเสิร์ฟโอ้ยลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม จะเคาะเบาๆแต่ไม่ข้ามครับ เปลี่ยนทรงอ้าวฝั่งโน้นเจ้าซาไกขอเสิร์ฟบ้าง เก้าเท่าซาไก ตรงไหนครับซาไกซาไกเบี่ยงมาเจ้าเล็กเปิดได้ ชงเอาเจ้าฟาร์มต้อง sunback แล้วครับแก้ไขไปติดเกี่ยว โอ้ยลูกนี้ จ่อเข้ามาหน้าเน็ตนะซาไกร้องปล่อยนะขอผมกินเองครับคุณออฟไม่ต้องมายุ่งนะฮะลูกนี้ ถ้าเด้งเข้ามาหน้าเน็ตนี่ต้องปล่อยซาไกฮะ เป็นแต้มครับ ขยับขึ้นไปเป็นสิบต่อเก้า สิบสามแต้มไม่ไม่ดิวซาไกได้เสิร์ฟ ซาไกเบี่ยงมาเจ้าเล็กอ้าวลูกนี้เจ้าซาไก ฝ่าเท้าปั่นปั่นนะฮะ ลูกนี้เจ้าเล็กรับแล้วฉลับครับ เป็นแต้มของซาไกกับ ออฟหลอนนะ นำเป็นสิบเอ็ดต่อเก้า สิบสามแต้มไม่มีดิวครับ เจ้าซาไกนี่เสิร์ฟได้สองแต้มซ้อนครับ สิบเอ็ดต่อเก้าซาไกเสิร์ฟอีกที เวี่ยงมาที่พี่ชาติเปิดได้เล็กตามไปชง เจ้าฟาร์มเตะดีครับลูกนี้โอ้โห เก้าต่อสิบเอ็ด เอาเจ้าฟาร์มกลับมาขอเสิร์ฟอีกครั้งครับ เบาๆเข้าโรงพยาบาลครับไมเคิลกล่าวไว้ เจ้าฟาร์มเคลียร์ไป สาไกเปิดได้ออฟชงขึ้นมายืนปาดโอ้โห จ่อจ่อหน้าเน็ตไม่ต้องเป็นห่วงครับ เจ้าสาไก่นี่กินเรียบครับยืนเสิร์ฟหน้าเน็ต สิบเอ็ดต่อเก้า สิบสามแต้มไม่มีดิวซาไก่เสิร์ฟอีกทีหนึ่ง เลี่ยงมาที่เจ้าเล็กเอ้ายังอยู่ครับดันเข้าไป เจ้าโอ้ยเจ้าฟาร์มเตะได้
เรียบร้อยดี โอ้นี่ความหวังหมู่บ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
โกโก้ หมดยังเฮา หมดยังเครื่องดื่ม หมดยัง เอาตอนนี้ดูจะสูบก็ไม่ใช่ เบรกเสือกความไปหลอนเปิดได้ออฟชงเข้ามาซาไกยืนทืบหน้าเนต ถ้าชงได้อย่างนี้หายห่วงครับ เพราะว่าความสูงความใหญ่ของซาไกนะ จ่อๆอยู่หน้าเนตนี่เกี่ยวยากครับ สิบสามแต้มไม่มีดิวสิบเอ็ดต่อเก้าซาไกได้เสิร์ฟ ซาไกตัดยอดมาเล็กเปิดได้ครับชง เจ้าฟาร์มเตะดี บัก ซาไก่มึงบิดหาวิชาติไหม เก้าต่อสิบเอ็ดวิชาติเสิร์ฟไปออฟเปิด ชงเข้ามา ซาไก่ทืบเอาติดเกี่ยวโอ้ยเจ้าฟาร์มเกี่ยวไม่อยู่ครับน่าเสียดายลูกนี้ ลงมาเข้าหลังเท้าแล้วนะ เปิดเด้งออกนอกสนามไปไกลครับ แต้มสิบเอ็ดต่อเก้าอ้าวออฟขอเสิร์ฟบ้าง เจ้าออฟเบี่ยงโอ้โหไม่ข้าม เสิร์ฟทีเดียวพร้อมกันสามคนเลย พิชาติเสิร์ฟทีเดียวพร้อมกันสามคนเลย เก้าสิบเอ็ด มีเกียรติกันเสิร์ฟครับฝั่งนี้ ฟาร์มเสิร์ฟออกครับลูกนี้ เจ้าออฟเจ้าหลอนเจ้าซาไก่ต้องการสองแต้มเท่านั้นนะครับ ฝั่งพี่ชาติเจ้าฟาร์มเจ้าเล็กนี่ต้องการอีกสี่แต้มครับจะถึงเส้นชัยครับ ใครจะถึงเส้นชัยก่อนกัน เจ้าออฟได้เปรียบอยู่ฮะเจ้าออฟได้เสิร์ฟ สิบเอ็ดเก้าหลังเท้ามาพี่ชาติเปิดเองต้องชงเองไกลไปแล้วเจ้าฟาร์มต้องแก้ไขแปะข้ามไป ซาไก่เปิดหัวออฟชงขึ้นมา ซาไก่ทืบโอ้โหชงอย่างนี้ไม่มีเหลือครับ ลูกนี้พี่ชาติเปิดไม่ออกนะครับต้องชงเอง ชงแล้วทำให้เจ้าฟาร์มเตะลำบากครับ เป็นแต้มของออฟซาไกครับ ขึ้นแท่นแล้วฮะตอนนี้ ลูกเดียวเกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งเกมไม่เกม เจ้าออฟ เจ้าออฟหลังเท้าโอ้ยไม่ข้าม เก้าต่อสิบสอง เล็กได้เสิร์ฟ เล็กเหวี่ยงไปออฟเด้งเข่าชงขวาซาไกเคาะหลังเท้าเอาโอ้ย ลูกนี้ชงห่างนะครับ เจ้าซาไกยืนเคาะหลังเท้าแต่ว่าเจ้าฟาร์มหลงฮะ นึกว่าเจ้ากะจะเล่นแรงฮะเจ้าซาไกจะเล่นแรง สิบสองเก้าแมตช์พอยต์ครั้งที่สองเกมไม่เกม เจ้าออฟเหวี่ยงมาทันเน็ตโอ้ยลูกนี้ เกมเป็นชัยชนะของเจ้าออฟเจ้าซาไกเจ้าหลอนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวถ้ามีเหลี่ยมต่อไป จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ